อ่ะกราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับ ทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ที่อู่ช่างพงครับ เหมือนเดิมครับพอดีวันนี้มี เวลาครับเพิ่งสอบบ่ายสองนะครับ เราลากรถมาครับ มาจากชัยภูมินะครับคันนั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแวะดูรถโบราณครับ โบราณคลาสสิกครับโอ้ชานทัวร์นี่คือ อยู่นานจริงๆเลย นะเห็นไหมครับ สีเทาๆข้างหลัง นะฮะ สีไข่ แกทำสีไข่ครับโอ้ชานทัวร์นี่อยู่ นานจริงๆเลย คันนี้ <laughs> อยู่หน้าร้านเลย นี่ฮะ อู่บัสบัสครับ เบอร์โทร ก็ลอง ติดต่อกันเข้ามาครับ วันนี้ลูกน้องไม่มาสักคนเลยนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวมาดู คันนี้ครับ ผมพาแวะมาชมคันนี้ นะฮะ มาเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ คันนี้นะฮะเมื่อ ไม่กี่วันนี้ก็ช่างพงก็ไปซื้อดุมมานะครับ ดุมหน้า ขาหน้านะครับนี่ฮะคันนี้โอ้ ยังไม่ใส่กระจก แต่สีนี่เป็นสีนี้เลยนะครับ โทนสีไข่เลย นี่ฮะ ยังไม่เสร็จ 100% นะครับ แต่ก็ยังโอ้โห แต่คันนี้น่าจะดูออก ดู ทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับรถคันนี้เพราะว่า ตอนใครที่ ติดตามคลิปผมนะครับ ตั้งแต่ทีแรกนะเขาจะเห็นนะครับว่ารถคันนี้มา ในสภาพแบบไหนนะครับ แบบไม่มี ไม่เป็นแบบนี้ละฮะไม่เป็นแบบนี้หรอก เละกว่านี้นะครับเพราะมันเป็นไม้เกือบทั้งคันนะครับคันนี้นะ ภายในเดี๋ยวค่อยไปดูกันครับนะฮะ ตรงนี้ก็แกก็ตีใหม่มั้งครับนี่ข้างๆอย่างเงี้ยนะฮะ ใส่ใหม่ใส่สังกะสีใส่เหล็กใหม่นะครับคันนี้จะวิ่งทำวิ่งให้ได้นะครับคันนี้ แล้วแกจะทำให้วิ่งได้เลย มันห่างกันแบบนี้ปะ หรือว่าต้องมีอะไรอีกมั้งนี่ หรือว่ามันมาแบบนี้ ฮะมีเครื่องยนต์นะครับเครื่อง 6BB ตาอยากเห็นตอนเอาตาไฟมาใส่นะครับเพราะว่ามันจะ ตกแต่งนะครับตอนนี้ก็โครงเขาก็ทำ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ กระจกนี่ก็ไปตัดมาแล้วนะครับยังไม่ใส่ครับกระจก อันนี้จะไม่มีหน้าต่างนะครับอันนี้จะไม่มีหน้าต่างจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย นี่ฮะ มูลนิธิสว่าง อันนี้มาทำอะไรครับรถมูลนิธิ นี่ฮะ ดูครับ เห็นหลายคนถามซื้อนะครับ โอ้อาการก็ หนักอยู่กันเหมือนกันนะครับหมดงบไปเยอะแล้วนะครับ คันนี้ แกพ่น อย่างสวยเลยครับ เนี่ยโอ้อยากเห็นตอนวิ่งอย่างเลยนะครับ คันนี้นะ เนี่ย ยางแกก็ทำให้ อย่างดีเลยครับ พ่นสีพ่นอะไรเรียบร้อยเลย เนี่ย เก็บงาน ละเอียดมากครับ พวกมุงพวกไม้นะครับ รถบัสส่วนมากจะไม่มีไม้นะครับมีแต่พื้นนะ โอ้เจข้างหลังยังไม่ใส่กระจกไฟท้ายยังไม่ได้ใส่นะครับ เนี่ย คันนี้ก็ ไม่แพ้กันนะครับนี่อะไรเนี่ย เนี่ยบัก แปดตาครับ ข้างล่าง4ข้างบน4ฮีโน่8ตา <laughs> อันนี้ก็โบราณไม่ใช่ย่อยครับคลาสสิกนะครับ แต่ไม่สู้คันนี้คันนี้ไม่ได้มาแบบมันมาแบบนี้เลยนะครับเป็น มีเป็นหัวยาวแบบนี้เลยนะ แต่ข้างหน้าก็มันตรงนั้นเขาทำเป็นเหล็ก ตัวเดิมนะครับ ตีเหล็กตัวเดิมไม่ได้โป๊สีนะ มันเลยดูแบบ บุ้มบุ้มบิมบิมหน่อยครับ ตรงนั้นตัวนั้นนะครับ เนี่ยมีกันชนท้ายโอ้ท่อปลายเลดด้วย <laughs> มา ดูคันนี้ครับ ภายใน แกทำไปเสร็จ2คันแล้วนะ เหลือคันนี้คันสุดท้ายนะครับ ใครอยาก ทำแบบนี้ก็ลองอนุรักษ์ของเก่านะครับ ท่อเสียเดินใหม่แล้วครับ นะฮะระบบเบรกระบบอะไรทำใหม่หมดพื้น คันนี้แทบจะไม่มีพื้นอะมาแรกๆ โอ้โห สู้ได้ แจ๋วจริงๆเลยคันนี้ นะฮะนี่ฮะ หัวยาวโบราณครับ ฮีโน่500 <laughs> เนี่ย ภายในตัดด้วยสีเขียวอ่อน สีเขียวโกเบ แต่มันอยู่ในโทรศัพท์มันดูออกเป็นสีฟ้านะครับ มาดูภายในครับ นี่ฮะ โอ้โหปูใหม่หมดเลยนะครับไม้เนี่ย ใส่เบาะด้วยครับ ใส่เบาะขัด ลงแล็กอย่างดี ไม่ได้แล็กหรอกทาสีไม้มาครับเนี่ย ตัวนี้ช่างพงจะเดินไฟบ้านให้นะครับ เพราะว่าคันนี้เขาจะเอาไป ที่นครพนมนะครับไป ที่นครพนมแล้ว2คันเดี๋ยวผมมีโอกาสได้ไปนครพนมเดี๋ยวจะแวะไป ถ่ายคลิปให้ FC ได้ดูกันนะครับเพราะว่า ท่านผู้การก็ รู้จักกันนะครับรู้จักกับผมนะฮะเดี๋ยวพาไปชม นะฮะ เดี๋ยวค่อยรับครับ เดี๋ยวรีวิวเสร็จก่อนเดี๋ยวโทรกลับนะครับ ในส่วนไม้ตรงนี้นะแกทำใหม่หมดนะครับช่างพงทำใหม่หมดเลย แล้วก็ไม่ได้ทาสีด้วยครับไม่ได้พ่นสีด้วยครับเก็บ เป็น วินเทจไปอีกทีนึงนะครับใช้เป็นไม้นะครับ ไม่ได้พ่นสี เขียวใสนะครับ เนี่ยชาร์จแบตได้ครับ คืออันนี้เขาต่อแล้วนะฮะต่อระบบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้อะไรนี่หิ้งพระ อย่าว่าเถอะเว้ย <laughs> หิ้งพระครับ เนี่ยโอ้โหทำโอเคมากเลยครับ แกไม่ได้ต่อระบบไฟ ยังไม่ได้เสียบปลั๊กอ่ะ นี่ฮะ มีคันเอาท์ safety ในตัวครับ เนี่ย แกไล่มาจากตรงไหนนะ อ๋อนี่ครับไฟ เห็นไหมสายไฟ เนี่ยไฟตรงนี้ครับ ไล่ลงไป ปลั๊กมีทั้งหมดอยู่5จุดนะครับฝั่งนี้มี3ฝั่งนี้มี2ครับโคมไฟนะฮะเนี่ย มีอยู่3ครับ มาดูข้างหน้าอ้าวพวงมาลัยยังไม่ใส่ <laughs> พวงมาลัยยังไม่ใส่ครับ นะฮะโอ้โหไม้แกทำลายไม้ได้สวยมากครับ นะฮะเป็นลายไม้สวยมากเลย เป็นไม้แหละครับผมไม่ใช่ลายไม้หรอกเป็นไม้นะฮะ อันนี้งานไม้แกก็ทำโอเคเลยนะครับเนี่ยฮะ ทำยากนะครับลายไม้ เนี่ยตัดตรงนี้ก็ ใช้เวลา ไม่เหมือนเหล็กนะครับเหล็กนี่ใช้แก๊สตัดแป๊บเดียว นี่ตรงนี้นะฮะ ทำใหม่ขึ้นใหม่หมดเลยนะครับมีเค้าโครงเดิมนะครับ เนี่ย มีเค้าโครงเดิม แกก็ทำขึ้นมาให้ใหม่หมดนะครับ เนี่ยกว่าจะได้ ขนาดนี้นะครับ ดูครับเรือนไมล์ อันนี้มีทั่วไปครับ อันนี้ไม่ค่อยเจอนะครับสองตัวนี้ตัวนี้ไม่เจอเลยนะครับเนี่ย ดูครับ เลขตัวเลขครับ สุดคาร์ดเลยครับ เกียร์เป็นเกียร์115เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมมันเกียร์เล็กจังเลย เป็นเครื่องรุ่นไหนผมดูเหมือนเครื่อง6สูบนะครับ ทำไมเอาเกียร์ อีซู115ใส่ได้เดี๋ยวดูก่อน ท่าทางจะเป็นเครื่องเล็กนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีนึงครับ เนี่ย ประมาณนี้ครับถ้าใครมียังวิ่งอยู่เนี่ยโอ้โห สุดยอดแล้วครับเนี่ย รถ แบบนี้นะครับถ้ามีทะเบียนเนี่ยโอ้โหยิ่ง สุดจ้าบเลยครับ ถ้ามีทะเบียนนะครับ วิ่งไปไหนที่จังหวัดไหนเป็นรถ10อย่างนี้รถสายทางอย่างนี้นะครับ ยิ่งสุดคาร์ดแล้วครับเนี่ย นี่ฮะ ดูเครื่องยนต์ครับ โอ้มันเครื่องเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเล็กไม่ใช่เครื่องยนต์ใหญ่ผมนึกว่าจะทำให้เดินท่อเล็กจังเลย เนี่ย ประมาณนี้ครับ รถ เดี๋ยวมาดูคอยชมอีกครับโอ้ผมนึกว่าเสร็จแล้วนะครับผมก็เลยวิ่งมานะครับผม นึกว่าเสร็จแล้วผมก็เลยแวะมาถ่ายคลิปนะครับว่าจะ นึกว่าเขาใส่ไฟประดับประแต่งอะไร เสร็จหมดแล้วนะครับ ก็เลยวิ่งมา ไม่ได้วิ่งหรอกแวะครับแวะมา ชมนะครับคันนั้นก็ มูลนิธิครับ มาซ่อมเครื่องยนต์ครับตัวนั้นนานแล้วล่ะ มาใครอยากได้ แบบนี้อยู่นะผมมีอยู่นะคันหนึ่งนะแต่เป็นรถหัวยาวเราต้องมาทำตัวถังเองนะครับ เอาตัวถังรถบัสมาใส่เองนะครับ นะฮะ ว่า แบบนี้หายากแน่นอนครับแต่อันนี้เขาก็ไปขุดเอามานะครับ ขุดมาจาก อุดรนะครับเป็นรถสายอุดร กันชนครับ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ไปครับผมเดี๋ยวมา รอชมอีก นะฮะคันนี้รอติดตามไปครับว่าจะ ถึงไหนแล้วนะครับ ไปครับผมกลับบ้านครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ